ฟอร์มดีนะคะ จนกองเชียร์เนี่ยไม่รู้จะเทใจให้ฝ่ายไหนเลยค่ะ เพราะว่าคู่เปิดสนามกระชับมิตรที่คริสตัลสปอร์ตจับคู่ซุปเปอร์บอลภราดรกับตั๊ก บริบูรณ์หวดแร็กเกตกับดนัยอุดมโชคและดีเจเอกกี้ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นคนดังยุค เก้าสิบ ถึง สองพัน นะคะ วาย ทู เค กันเลย ก็มาจากสายกีฬาแล้วก็การแสดงค่ะช่วงนั้นเนี่ยถ้าย้อนไปนะคะ นักกีฬาเทนนิสไล่เรียงขึ้นไปติดอันดับโลก โดยซุปเปอร์บอลเนี่ยขึ้นไปถึงอันดับที่ เก้า ของโลกค่ะ ปิกดนัยก็ขึ้นถึงอันดับที่ เจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็ในสนามอีกคนหนึ่งแทมมารีนธนสุการนะคะ สูงสุดที่อันดับ สิบเก้า เป็นนักกีฬาคนดังส่วนหนึ่งนะคะที่ช่วยยกระดับวงการเทนนิสไทยซึ่งดีเจเอกกี้นะคะเล่าความหลังว่าสนใจเทนนิสมาตั้งแต่ตอนนั้นล่ะค่ะ เข้าขั้นหลงไหลมา สิบห้า ปี เป็นกีฬาชนิดเดียวที่เล่นสัปดาห์ละ สองถึงสาม วันค่ะ เรียกว่าว่างจากงานพิธีกรก็มาประจำที่สนามซ้อมค่ะ
อุ้ยดังมากเลยคือตัวเองอะเริ่มเล่นตอนที่พี่บอลภราดรอะเริ่ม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 ที่จะแบบ อ่าโด่งดังนะฮะแล้วก็เริ่มเริ่มที่จะแบบ retire อะไรอย่างเงี้ยคือดูตอนนั้นแล้วก็เริ่มเล่นหลังจากนั้น แล้วก็พี่ปิ๊กเราก็เห็นอยู่เฮ้ยพี่ปิ๊กเนี่ยก็เข้ารอบหลาย ๆ แบบทัวร์นาเมนต์อะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นนักกีฬาไทยที่แบบทำให้เทนนิสในวงการบ้านเราอะบุกเบิกยุคบุกเบิกอะที่แบบให้วงการเทนนิสของเราเนี่ยแบบคึกคักจริง ๆ ก็ซ้อมเกือบทุกวันนะ เพราะเล่นการที่เราเล่นไปเล่นในสนามนั้นสนามนี้มันคือการซ้อมของเราอยู่แล้วฮะแล้วตัวเราเองก็ได้มีการผ่านสนามแบบแข่งขัน senior ต่างๆ มาหลายครั้งแล้วอะไรเงี้ยก็ได้ถ้วยมาหลายใบแล้ว
ส่วนคนบันเทิงฝ่ายหญิงนะคะ มาดูฝั่งผู้หญิงกันบ้างนำทีมมาโดยแอนซิเรียม แล้วก็แอนนานาตาชาค่ะ ทั้งคู่สดใสนะคะ จนแทบเดาอายุไม่ออกว่าเลยหลักสี่ไปอยู่ห้าแยกกันแล้วทั้งคู่ค่ะ ส่วนหนึ่งเพราะว่าใช้เทนนิสกับเวทนะคะ ก็รักษารูปร่าง แล้วก็สุขภาพกายสุขภาพใจ เรื่อยไปถึงการสนับสนุนให้ลูกเนี่ยเล่นเทนนิสด้วยค่ะซึ่งในวงการบันเทิงก็มีลูกดาราหลายคนนะคะ ที่มาเป็นนักเรียนเทนนิสของครูแทมมี่ เช่นออกัสค่ะ ลูกสาวเปิ้ลนาคอน แล้วก็แฝดอลินอลัน มุมมองของคุณแม่นะคะ ก็คือว่ากีฬาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องการแข่งขันค่ะ
ก็ต้องดูเขาด้วยนะคะ เหมือนแบบตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วแอนนาพาเขาว่ายน้ำ อย่างเงี้ย เขาก็ว่าย เขาก็ชอบ แล้วเขาก็ทำได้ ก็ดีโอเคอะค่ะ แล้วก็ หรือก็ลองให้เขาเล่นฟุตบอลด้วย เตะฟุตบอลด้วย ตอนเด็ก ๆ ก็พาเขาไปเตะ บังคับแล้วก็เตะกับเขา บังคับแล้วเขาก็นับ นับแต่ละทีพอยัง พอยัง ก็เหมือนเขาไม่ชอบจริง ๆ ฟุตบอลเนี่ยดูรู้เลยว่าเขาไม่ชอบ อันบังคับว่าย เอ๊ย ว่ายน้ำเขายัง เขายังอยาก เขายังชอบ แล้วก็เทนนิสเขาก็ชอบ เขาก็อยากตีค่ะ ก็ส่งเสริม ว่าแอนนาก็ชอบให้เด็กเล่นกีฬาอยู่แล้ว ชอบให้มีนิสัยรักการเล่นกีฬา เพราะแอนนาก็ชอบเล่นกีฬา
คือเทนนิสเป็นกีฬาที่ขึ้นอยู่กับตัวเราเอง เป็นการตัดสินใจของตัวเราเอง ว่าเราจะตีลูกไหนเราจะวางตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันไม่ได้ไม่ได้เหมือนฟุตบอลที่ต้องใช้การเล่นเป็นทีม ก็สนุกตรงที่เราตีลูกได้หรือว่าลูกไหนลูกที่มันยากเราก็สามารถที่จะแบบว่ารับได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เปรียบเหมือนการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นการตัดสินใจในในแต่ละวันในแต่ละครั้งของการเล่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะชีวิตเราก็ต้องมีการตัดสินใจทุกวันในทุกช่วงอายุมันก็มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ถ้าเกิดเราตัดสินใจพลาดไปก็เหมือนเราตีลูกไหนพลาดเราวอลเล่ไม่ได้เราออกเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ก็ต้องทิ้งมันไปแล้วก็เริ่มเริ่มใหม่
ถามว่าแมตช์นี้เกิดจากอะไรนะคะ ก็เหล่านักแสดงล่ะค่ะที่คุ้นเคยกับกีฬาเทนนิสก็มารวมตัวกันเพราะว่าเล่นกันประจำอยู่แล้ว แล้วก็อยากจะขยายผลนะคะ ให้คนเนี่ยลองเข้าสู่เกมแข่งระดับทั่วไป หรือว่าถ้าจะมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพก็ได้เลยค่ะ